Hello everyone สวัสดีค่ะ วันนี้ MayKin Channel จะมาอธิบายการใช้ how questions ว่าใช้อย่างไรนะคะ How มีความหมายว่าอย่างไร เท่าใด แค่ไหน ใช้ถามเพื่อต้องการทราบถึงลักษณะของบุคคล ถามอายุ ความสูง ความลึก น้ำหนัก ความยาว ระยะทาง มีความหมายค่อนข้างกว้างนะคะ ถามได้ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะ อุ้ยเกินไปใช่ไหมคะ <laughs> วันนี้เมย์จะเอาประโยคตัวอย่างมาให้ดูกันนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจแล้วก็เอาไปฝึกให้ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
How far? How far is your house from here?
How far ไว้ใช้ถามระยะทางนะคะว่าไกลแค่ไหน ตัวอย่างประโยคที่ให้มาก็คือ How far is your house from here? ก็คือบ้านของคุณอยู่ไกลจากที่นี่แค่ไหน คำตอบก็คือ It's 15 minutes away from here ก็คืออยู่ไกลออกไปประมาณ 15 นาทีนะคะ
How old? How old is your granddad?
How old นะคะ ไว้ใช้ถามอายุ How old is your granddad? ก็คือปู่ของคุณแก่แค่ไหน He is 99 years old. เขาอายุ 99 ปี
How many? How many people are here?
How many นะคะ ไว้ใช้ถามจำนวนว่ามีเยอะแค่ไหน ใช้กับนามที่นับได้นะคะ สามารถนับได้ว่ามีคนกี่คน มีเยอะแค่ไหนนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ How many people are here? ตอนนี้ที่เนี่ยมีคนเยอะแค่ไหน คำตอบก็คือ There are 1,000 people here. มีอยู่ประมาณ1,000คน
How often? How often do you dance?
คำว่า how often นะคะ จะมีความหมายเหมือนกับคำว่า frequency นะคะ ก็คือใช้ถามความถี่ในการทำกิจกรรมตามกิจวัตรประจำวันของเรา ว่าทำบ่อยแค่ไหนนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ How often do you dance? คุณเต้นบ่อยแค่ไหน ตอบได้ว่า I dance once a week. ฉันเต้นอาทิตย์ละครั้ง
How long? How long does it take you to go to work?
How long นะคะ จะมีความหมายเท่ากับ period of time นะคะ ใช้ถามระยะเวลานะ ตัวอย่างที่ให้มาก็คือ How long does it take you to go to work? คุณใช้เวลาไปทำงานนานแค่ไหน คำตอบก็คือ About half an hour. ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
How much?
How much is the car?
คำนี้เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะคะ ก็คือคำว่า how much นะคะ จะมีความหมายเท่ากับ quantity ก็คือไว้ใช้สำหรับถามจำนวนนะคะ ก็คือราคานั่นเองในความหมายของเรา ใช้สำหรับนามที่นับไม่ได้นะคะ อันนี้คือเน้นนะคะ คือนามนับไม่ได้ ตัวอย่างประโยคที่ให้มานะคะก็คือ how much is the car? รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ คำตอบนะคะก็คือ it's $3 million นะคะ มัน 3 ล้านดอลลาร์เลยนะคะ แพงไหมคะ มีใครจะซื้อไหมคะ ติดต่อเมย์ได้นะ <laughs>
How tall? How tall are you?
How tall นะคะ มีความหมายเท่ากับ height ก็คือไว้ใช้ถามความสูงของตัวบุคคลนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ คุณสูงเท่าไหร่คะ คุณก็ตอบได้เลยว่า I'm 165 centimeters ฉันสูง 165 เซนติเมตร
How high? How high is the Mount Everest?
How high นะคะ อันนี้ไม่ต้องแปลแล้วนะคะ ก็คือใช้กับความสูงนั่นเอง ใช้ถามความสูงนะคะ อย่างเช่นภูเขาหรือว่าตึกอะไรที่มันสูงมากๆ สูงระฟ้าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะใช้คำว่า how high นะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะก็คือ How high is the Mount Everest? เทือกเขาเอเวอเรสต์สูงขนาดไหนสูงแค่ไหนนะคะ คำตอบก็คือ is 29 feet.
How deep? How deep is the ocean?
How deep นะคะ How deep เอาไว้ใช้ถามความลึกนะคะ จะเท่ากับ depth นะคะ คำถามก็คือ How deep is the ocean? ก็คือมหาสมุทรนี้มีความลึกขนาดไหน คำตอบก็คือ it's about 2 to 3 miles.
How fast? How fast can I drive?
How fast มีความหมายเท่ากับ speed นะคะ ไว้ใช้ถามความเร็ว ในการขับรถขับยานพาหนะต่างๆนะคะ ตัวอย่างที่ให้มาก็คือ How fast can I drive? ฉันขับรถได้เร็วแค่ไหน เห็นป้ายอยู่ว่า speed limit 20 นะคะ ก็ขับเร็วกว่านี้ไม่ได้นะคะ ถ้าขับเร็วกว่านี้เดี๋ยวโดนใบสั่งนะคะ Only 20 miles per hour ก็คือขับได้แค่ 20 miles ต่อชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
How big? How big is this dinosaur?
How big มีความหมายเท่ากับ size เอาไว้ใช้ถามขนาดนะคะ ตัวอย่างประโยค How big was a dinosaur? ไดโนเสาร์มันตัวใหญ่ขนาดไหน คำตอบก็คือ It was about 26 meters or 85 feet.
How heavy? How heavy is the box?
How สุดท้ายคือ how heavy มีความหมายเท่ากับ weight นะคะ เอาไว้ใช้ถามน้ำหนักนะคะ ตัวอย่างประโยคที่ให้มาก็คือ how heavy is the box? กล่องอันนี้มันหนักขนาดไหน เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตอบเป็นน้ำหนักว่าเป็น 10 กิโล 20 กิโล หรืออะไรทั้งนั้น ดูจากรูปภาพแล้วมันหนักขนาดไหนคะ It's very heavy. มันหนักมากเลย Can you help me lift this box, please? It's very heavy. คุณมาช่วยฉันยกกล่องอันนี้หน่อย มันหนักมากเลย ถ้าเพื่อนๆ หรือน้องๆ คนไหนมีคำถาม ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะว่า practice makes perfect ฝึกภาษากันบ่อยๆ เราจะได้เก่งภาษาไปด้วยกันนะคะ ยังไงพี่เมย์ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ MayKin Channel ทำคลิปใหม่ๆ ทุกอาทิตย์ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย